สวีดัสสวัสดีแม่ FC นะครับวันนี้น้องนาโนอาบน้ำเรินรอบเย็นแล้วเช้าแมบ อึ้งอ่างมานางข้างโอ่งมานางข้างหลงอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
อันนี้ร้องเพลงผิด ลินมาเดินข้างอึ่ง เดินไปเดินมาเหมือนกันเลยน้องเอามุ้งน้องแถวนอนโดนน้องน้องไปเกี่ยกินอยู่นั่นน้ำใส่มึงลิน คือกันเลยมึง
อึ้งอ่างมาตี
แต่คืออึ่งเพื่อตอน
ว้า อึ้งอ่างมานางข้างโอ่งมานางข้างโอ่งอึ้งอ่าง <laughs> ไปลูกหนาวน้อยไปเดินเล่นแล้วไปลูกไป <laughs> มีการอมน้ำไปแทงนั่นดีอยู่
น้อยมาจากอีสาน ต้นทาง เมืองนรินทร์
ไป กินน้ำแล้วอ้วนกินน้ำแล้ว
เฮ้ย กินน้ำแล้วอ้วนกินน้ำแล้วเฮ้ย
อึ้งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งข้างโอ่งอึ้งอ่างอึ้งอ่างอันนี้ดิ อันนี้ยังนี่ ไอ้มันเป็นอึ้งอ่างนี่เป็นยัง
ปู
ฮะ
นรินทร์
มันเป็นอึ้งอ่างนี่เป็นยัง เฮ้ยตึงนิ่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 งเต้นอ่ะ
จริงจริงจริง
เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นกันอ้วนเต้นกัน โอ้ยท่ากินน้ำโอ้ยคนหล่อไม่ดูท่ากินน้ำ ฟินอะครับโคตรหล่ออะครับโอ้กินน้ำก็เสียบเถอะเนาะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้หนุ่มเคี้ยว เคี้ยวแม้กระทั่งตัวตัวเอง
อ่างมานั่งข้างฝูง มาเดินก้งคุ้งไปไปสายมา
อ้วนอาบน้ำแล้วนะผมอ้วนอาบน้ำจะ
อาบยังไม่แล้วครับผม
ฮะ
อาบยังไม่แล้วนะครับอาบตอนเช้าอาบอีกเหมือนเดิม
โอ้ตอนเช้าอาบอยู่เหมือนเดิมก็หู้อยู่อาบตอนเช้าในยามแลงอาบอยู่เนาะ ไผสิว่าสกปรกบ่แม่นเด้อพี่น้องอาบเช้าอาบแลงไปไหนอ้วนถอยมา
โอ้ย
ไปเลยอ้วนไปเลย <laughs> หันหน้ามานี่ไปหาพี่หัวลงไปลูก เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปกวนพี่ลิน
เฮ้ย
คนอ้วน เฮ้ยอ้วน
แฟนครับ แฟนครับอะไรมือทำอะไรมือ
เฮ้ย เฮ้ย
มือเป็นอย่างนี้ เคาะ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 ดีๆเคาะดีๆว่ะเคาะเออเคาะเออเออเคาะเอาเคาะเคาะเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอะไรรอบนี้จะเอาอะไรเคาะแล้วจะเอาอะไร
เฮ้ย
ฮะเอาอะไร ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ย
ไปลูกไปไปถูแล้วแล้วไปถูให้แล้วรอแล้ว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  ถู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  เฮ้ยโอ้ ถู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 
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยมาอ้วนไปทำอะไรนั่น
เฮ้ยมา
โอ้บอกว่าอาบน้ำไม่พออยากจะปีนให้แม่ดูนะครับผม
ถอยมาเลย ถอยมาเย้หนู
ยีโนวีท้าไม่ใช่โนนะพี่บัวนั่น อ้วนเนาะ ถูละถูละถู
เฮ้ยมา
เนาะ คนไปตั้งหลักถอยแล้วถูเฉยๆมาว่ากันนะอ้วนเนาะ
ถอยดิ ถอยมา ถอยดิ ถอยนี่ก่อน
เออ เออเอาเอาเอาเออเออเอาเออเออเออเอาทากันมาเอาให้อาบน้ำไปถูเตะแล้วบัดนี้เอา เอาเดี๋ยว โอ้ยอ้วนอ้วน
นั่นเลยเอาถอยถอย เฮ้ย น่าลงน่าลินเพิ่ม นะ โอ้ย
เออเออเออเอา
มามึงลิ้นมามึงลิ้น
เอา
มามึงลิ้นมามึง
เอา
เอามึงลิ้น
เอา เฮ็ดหยังนั่นเอาเฮ็ดหยังอีกนั่นเฮ็ดหยังนั่น เอา ง่ากับเขียววันนี้เศร้าอยู่พี่น้องเอ้ยง่า แต่ว่าถือว่าพี่บัวดีดีมากเลยนะผมตกมันก็พี่ขวัญเขาได้นะครับแม่
ได้ทุกวันเลย
เขาได้ถือว่าสุดยอดเลยนะผมโตไปเป็นอย่างนี้เด้อพี่บัวเด้ออย่าดื้ออย่าอะไรเด้อลูกเด้อ ไงไปให้พี่หัวเขาได้คือเก่าเด้อ
เอาได้ไม่กลัว
นี่แหละหน่อยไม่ไหมพี่เสือ อ้วนเนาะ
ไม่ใช่นั่นลงนั่นลิน
เฮ้ยดูพุงเฮ้ยปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับมึงจมูกไหม เฮ้ยเฮ้ยตรงตาเออเออ
เตรียมตัว ออกเดินทางได้
<laughs> เอา
มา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  เฮ้ย
บอกว่าจะถอยไปไหนก็ผมนอนอยู่นี่เนาะผมไม่ได้ถอยไปไหนนี่ อ้วนเนาะ ต้องกลับขอประทานโทษนะผมมีเสียง เขาตัดหญ้านะครับแม่ๆ เข้ามาก็กราบขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่า บ้านใกล้เรือนเคียงเขาตัดหญ้านะครับผมตัดหญ้าข้างๆครับผม แม่ก็ไม่ต้องฟังเสียงเครื่องตัดหญ้าผมฟังเสียงพี่บัวนะครับ
ถอยถอย อย่าทำแบบนั้น ลิ้นใจไม่ดี อ๋อ
ดู มาหาเรื่องอะไรเราไม่ทำอะไรเลยอ้วนอย่ามาหาเรื่องมั่ว
ถอยมา เนี่ย
เอา
ถอยได้ถอย ถอยเลย มาดีๆมาดีๆอย่าทำอย่างเงี้ย ขาแรงนะ
เตะที่เตะอ่อนมากเนอะ ฮ่า ฮ่าเทียบไปไหนบ้างมึงแล้ว
ขาแรงเลย
มาแล้วมือมาแล้วมือมาแล้วมือ มาแล้วโยก็โยโยบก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 เอาบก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 ขาเตะเลยนะแข้งมาพร้อม ไอ้หนุ่มแข้งทองคอยกันพี่น้องคอยอยู่บ่ได้ดอกคอยถือนักแข้งเขา โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ